ชิวโอ๊ยตายแล้วคุณผู้ชมค่ะขอโทษทีค่ะ ช่วงนี้เนี่ยบางวันฝนก็ตกบางวันแดดก็ออกนะคะ บางครั้งร่างกายคนเราเนี่ยปรับตัวไม่ทันก็จะป่วยเอาง่ายๆนะคะ สงสัยเขาบอกว่าให้ไปหาวิตามินซีมาทานค่ะ จะได้เพิ่มภูมิให้ร่างกาย แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าวิตามินซีเนี่ยจริงๆแล้ว นอกจากจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่สาวๆอย่างเราเนี่ยชอบมากๆเหลือเกิน นั่นก็คือการทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างสดใสขึ้นและยังช่วยลดริ้วรอยอีกด้วย เรื่องนี้จริงหรือเปล่า และเราจะใช้ประโยชน์จากวิตามินซียังไงจากธรรมชาติให้ได้ผลอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ก็เลยเชิญผู้รู้ตัวจริงมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ค่ะ
Y al fin bendigo, bendigo la suerte de ser tu amor.
และวันนี้นะคะต้องบอกว่ายินดีมากๆเลยค่ะ เพราะรายการเราได้รับเกียรตินะคะ จากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและความงาม และสารสกัดธรรมชาติในระดับสากลค่ะ เพราะท่านจบจากสหรัฐอเมริกาได้ American Board มาด้วยนะคะ นั่นก็คืออาจารย์นิพันธ์พงษ์พาณิชย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณลูกศรครับ
ค่ะ ขอเรียกว่าหมอต้นแล้วกันนะคะ
ยินดีครับผม
ค่ะเดี๋ยวถามประวัติของหมอต้นนิดนึงก่อน คุณหมอต้นเนี่ยจบจาก American Board ในด้านไหนคะ
อ่า anti aging นะครับแล้วก็ด้านความงามครับคือทำยังไงก็ได้ให้คนไม่แก่แล้วก็สวยขึ้นพร้อมทั้งอายุยืนนาน
โอ้ ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังเรื่องต่อจากนี้เลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาขุดเจาะลึกๆเลยนะคะ เกี่ยวกับประโยชน์ของวิตามินซีในการดูแลผิวหน้า ซึ่งดรบอกว่าอยากจะเน้นให้คนไทยเนี่ยหันมาใส่ใจเรื่องนี้ เพราะยุคนี้คนไทยหลายคนอยากจะผิวหน้าขาวใสกันเหลือเกิน
ครับผม
แล้วลองโอ้โหหลากหลายวิธีมากเลยนะคะ บางทีผิดหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ครับ
ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณหมอต้นช่วยให้ความรู้นิดนึงค่ะว่าอยากผิวหน้าขาวใสจริงๆต้องใช้ประโยชน์จากวิตามินซียังไง
อ่าจริงๆแล้วนะครับวิตามินซีมีทั้งสองฟอร์มนะครับทั้งทาที่เฉพาะที่กับมีฟอร์มฉีดวิตามินซีที่ฟอร์มเป็นฉีดเนี่ยเขาจะเป็นกรดเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
ascorbic acid เวลาฉีดเข้าไปนะครับ
เออ
อ่าเส้นเลือดเราจะแสบมากแล้วถ้าเกิดเจอเข้าไปมากๆหลายครั้งนะครับเส้นเลือดมันเกิดอาการแข็งตัวแล้วก็แตกออกได้ไม่รู้ว่าจะเปาะตรงไหนนะครับเปาะไอ้ตรงฉีดนะใช่แต่ถ้า
อ๋อ ค่ะ
มันเกิดไปเปาะตรงใกล้ๆหัวใจแล้วมันรั่วหรือเปาะในสมอง
ไปเปราะที่หัวใจ
แล้วรั่วออกมาอะไรเกิดขึ้นครับผลที่ได้คุ้มกันไหมกับที่เสีย
หน้าขาวเลย <laughs> สวยเลยแต่เส้นเลือดในสมองแตกเพราะฉะนั้นในฟอร์มฉีดนี่คงเขาเห็นบอกว่าเหมาะกับการรักษาโรค
แตก เอาไว้รักษาโรคเช่นลักกระปิดแล้วก็เปิดซึ่งใช้โดสเดียวฉีดเข็มเดียวนี่หายแล้ว
อ๋อถ้าอย่างนั้นในฟอร์มอีกฟอร์มหนึ่งล่ะคะ
ครับผมเป็นฟอร์มทาครับถ้าอยากขาวที่หน้าทาที่หน้าถ้าอยากขาวทั้งตัวก็ทามันทั้งตัว
ฟอร์มของการทาเราควรต้องรู้อะไรบ้างคะวิตามินซีเอามามีประโยชน์ในด้านขาวได้ยังไงคะ
วิตามินซีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นสาร antioxidant คือสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณภาพประสิทธิภาพสูงมากที่สุดตัวหนึ่งของธรรมชาติ
ค่ะ
เขาทำปฏิกิริยาง่าย
ค่ะ
ถ้าเอาวิตามินซีธรรมดามาวางไว้เมื่อทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศแล้ววิตามินซีนะครับที่วางไว้จะสูญสลายภายในเวลา สิบห้า นาทีเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวิตามินซีที่อยู่ในฟอร์มทาจะต้องห่อหุ้มวิตามินซีด้วยไมโครฟิล์มด้วยเทคโนโลยีพิเศษเพื่อไม่ให้สัมผัสกับอากาศเวลาเอาทาบนหน้านะครับบนผิวหน้าของมนุษย์เรามีเอนไซม์ปกติ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สามารถย่อยฟิล์มตัวนี้ได้ พอย่อยฟิล์มไปแล้ววิตามินซีที่ซ่อนอยู่ข้างในก็จะเผยออกมาทำปฏิกิริยา
อ๋อ ซึมเข้าผิวไป
ทันที ซึมเข้าผิววิตามินซี active แล้วทำงานทันที ผิวหน้าเราได้รับพลังงานมานะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเราได้ออกกำลังกายตามเซลล์นะครับพักเดียวนะครับเซลล์ผิวที่เคยเหี่ยว
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆเต่งตึงขึ้น เนื่องจากปริมาณเซลล์ผิวใหม่ที่สร้างขึ้น
มันมา
มาสารอาหารต่างๆที่จำเป็นถูกส่งเข้ามาเลี้ยงมากขึ้น เพราะว่ามันได้รับพลังงานบริสุทธิ์เข้าไปจริงๆ
นะคะ
ผิวเราก็กระจ่างอัตโนมัติ เพราะเซลล์แข็งแรงทุกอย่างดีหมด
อ๋อ โอ้โห อ่ะอันนี้เป็นเนื้อของตัววิตามินซีที่เขาเคลือบไมโครฟิล์มเหรอคะ
ไมโครฟิล์มครับ วิตามินซีลงไปพร้อมไมโครฟิล์มตอนนี้นะครับต้องรอเวลานะครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
slow release นะครับ
อ่า
ห้านาทีอาจจะย่อยนะครับย่อยไมโครฟิล์มได้สัก
ย่อยไมโครฟิล์ม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อีกห้า นาทีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกชั่วโมงข้างหน้าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผิวเราจะได้วิตามินซีกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา
อ๋อ กระตุ้น
ทาทีเดียวได้ สิบสอง ชั่วโมง
มีหน้าคุณหมอถึงบอกว่า
เหลือเฟือแน่ๆ
ถ้าเราใช้วิตามินซีที่ดีๆบำรุงผิวคืนเดียวนี่เช้ารุ่งขึ้นรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องครับ
คราวนี้อย่างที่บอกว่านอกจากวิตามินซีแล้วเซรั่มที่ดีควรต้องมีสารอาหารอะไรอีกคะในการบำรุงผิว
ทุกสิ่งทุกอย่างครับ วิตามินซีตัวเดียวเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่ทัพ แต่แม่ทัพทำงานไม่ได้ถ้าเกิดขาดทหาร มีพวกเปปไทด์นะครับ เป็นโปรตีนนะครับ
ค่ะ
สายสั้นๆ จะไปซ่อมสายโปรตีนของเรา ไอ้ตรงที่มันหายไป ไอ้ตรงที่มันเป็นรอย
อ๋อ
ไอ้ตรงที่มันขาด
ค่ะ
ไอ้ตรงที่มันหัก
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นผิวก็จะดูเรียบขึ้นหรือเปล่าคะผล
เรียบขึ้นนะครับ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันจะสลายไป
คุณผู้ชมคะปัจจุบันเนี่ยนะคะมีสารสกัดธรรมชาติดีๆมากมายจริงๆที่มีนักวิจัยมีผู้ค้นคว้าอย่างคุณหมอต้นหรือดรต้นเนี่ยช่วยกันวิจัยช่วยกันค้นคว้าออกมาให้คนไทยได้ใช้ประโยชน์กันแล้วเพราะฉะนั้นลองโทรสอบถามกันได้นะคะกับข้อมูลในเรื่องของวิตามินซีที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ นะคะ เจ็ด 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 สาม ศูนย์ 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 นะคะและที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะคะทางรายการร่วมกับศูนย์ความงาม Oriental Beauty สวยได้ไม่ต้องรอนะคะเรามีของขวัญพิเศษมามอบให้กับคุณผู้ชมด้วยสำหรับ ห้าสิบเก้า สายแรกเท่านั้นที่โทรเข้ามานะคะกับ Auracle C นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมีผิวหน้าขาวสดใสแล้วก็แข็งแรงด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะคือวิตามินซีและตัวเปปไทด์สายสั้นสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอบพระคุณคุณหมอต้นมากๆมาให้ความรู้กับเราในเรื่องที่คนไทยหลายๆคนสนใจ
ครับ ครับ
ติดตามชมรายการผู้หญิง ดอทคอม ไปเรื่อยๆรับรองว่าได้ความรู้ดีๆกับคุณหมอต้นอีกแน่นอนวันนี้ขอบพระคุณค่ะ